ครับนี่เราก็มาถึงที่อยู่ของโต้งเหน่งนะครับโอ้มืดแท้มีไฟฟ้าหรือเปล่าตรงนี้ มีไฟไหมพี่โต้งเหน่ง
ตรงนี้ครับ
อ๋อมีไฟอยู่ใช่ไหมอ๋อโต้งเหน่งก็อยู่แบบนี้
ครับ
โอ้โหนี่โอ้ยไอ้นี่ทำดีขึ้นกว่าเดิมเยอะว่ะ
ครับ
น่าอยู่เนาะเมื่อก่อนมันโต้งเหน่งทำใหม่บ่
ครับ
ยกพื้นสูงโต้งเหน่งก็นอนข้างในนี้ใช่ไหมอ๋อมีไฟมีโอ้นี่มีพัดลมอย่างดีเลยครับเนี่ยโอ้บรรยากาศดีเลยนี่เป็นที่อยู่ของตรงนี้เอาแล้วน้ำมันไม่รั่วตรงเหน่ง
ครับ ไม่ครับ
อ๋อมันเป็นหญ้าคาแล้วก็ข้างบนมันสังกะสีทับบ่
ใช่ครับ
โอ้นะครับแล้วทำหุงข้าวยัง
หูแล้วครับ
หุงตั้งแต่ตอนไหนที่เมื่อเช้าอ่ะ
เมื่อเช้าครับ
โอ้ไหนไปดูข้าวหน่อยหุงตรงไหนหุงเสร็จไวแท้อ๋อตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้มาโอ้20 ปีนี่ทำใหม่นะเนี่ยอ๋อนี่หุงข้าวนี่แหละหุงเสร็จโอ้โหตื่นกี่โมงเนี่ยทำไมหุงได้ไวแท้
6 โมงครับ
6 โมงก็มาหุงเลยอันนั้นคืออะไรข้างหลังบ้าน
เลี้ยงปลาครับ
เอ้าเลี้ยงปลาด้วยเฮ้ยโอ้โต้งเหน่งแน่นอนถ้าไอ้นั้นมันคืออะไรโต้งเหน่งไอ้ที่มันออกซิเจนเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหแล้วปลาอะไรเนี่ยอยู่ในเนี้ย
ปลานิล
โอ้โหปลูกผักตรงไหนล่ะ
ตรงโน้น
ข้างหลังบ้านนะ
นั่นน่ะมะละกอ
อ๋อนู่นที่ปลูกผักนะมะละกอโอเควันนี้ได้อะไรกินข้าว
ได้หน่อไม้ครับ
อ๋อหน่อไม้ที่พี่ให้เมื่อวานนะ
แกงหน่อไม้ให้ครับ
เอาแล้วโต้งเหน่งทำอะไรกิน
เก่ง
เฮ้ยโต้งเหน่งทำเป็นด้วยเหรอ
ทำเป็นครับ
แกงหน่อไม้นี่นะ
ใช่แล้ว
โอ้โหมาแล้วเมื่อวานตอนเย็นเรากินกันอะไร
ก็หน่อไม้อีกแหละ
เอ้ยเหรอหน่อไม้สองหน่อนี่มีประโยชน์แต่ว่าเดี๋ยวไปวัน
พอดีซื้อมาด้วยครับ
อ๋อวันไปเดี๋ยวพี่ให้มาอีกวันที่ไปน่ะอ๋อเนี่ยนะผักเนี่ยโอ้โหโต้งเหน่งแน่นอนใช่ไหมมีขาดด้วย
เพิ่งเริ่มปลูกเองครับ
อืมเพิ่งเริ่มใช่ไหมโอ้โหนี่ก็นะครับบรรยากาศก็น่าอยู่กว่าเดิมเยอะนะพี่ว่า
ครับ
เนาะ
สวยเลยแหละ
เป็นสัดเป็นส่วนสวยเลย
แต่ยังไม่เสร็จครับยังจัดอะไรไม่เสร็จ
เออโอเคขอบคุณโต้งเหน่งมากครับที่มาเยี่ยมบ้านวันนี้มาเยี่ยมบ้านโต้งเหน่งเนาะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาพบกับดอกป่าปากกาเปยนะครับวันนี้เรามีนะฮะเพื่อนคนหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะมาคุยนะถึงชีวิตของเพื่อนคนนี้นะครับ คนนี้ชื่อตงเหน่งตงเหน่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตงเหน่งตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
42ครับ
42
ครับ
ตงเหน่ง42ตงเหน่งเนี่ยมาอยู่หมู่บ้านนี่กี่ปีแล้วจำได้ไหม
20 ปีแล้วครับ
20 ปีเมื่อก่อนตงเหน่งอยู่ที่ไหนนะ
กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเลย
ครับ
ตอนเนี้ยคือตงเหน่งตัวคนเดียวเลยตงเหน่งคือพ่อแม่ไม่มีแล้ว
ครับ
ก็คือพ่อแม่เสียหมดแล้ว
ครับ
แล้ว ตงเหน่งมาอยู่เนี่ยตงเหน่งใช้ชีวิตยังไง
ก็รับจ้างไปเรื่อยครับ
รับจ้างไปเรื่อยๆหมายความว่าใครจ้างอะไรก็ไปหมด
ครับ ไปหมดครับ
อย่างเช่น ไปเก็บเอาฟืนก็ได้ ขุดหลักล้อมรั้วก็ทำ
ครับ
เอาปุ๋ยอย่างเงี้ยเอาปุ๋ยคอกเงี้ย ก็รับ
ครับ ครับ รับครับ
คือทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
ที่เขาจ้างแล้วก็ตรงเหน่งก็ไปทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่างเหอะ
ครับ
แล้วเราคิดค่าแรงเราไง
ก็แล้วแต่เขาให้แหละครับ
แล้วแต่เขาจะให้โอ้นะครับ แล้วตรงเหน่งเนี่ยการอยู่กินเนี่ยตรงเหน่งอยู่แบบไหนอย่างไรเนี่ย
ก็เก็บผักครับ ถ้ามีผักก็เก็บผัก ถ้าไม่มีก็ซื้อครับ
ก็คือรายได้ที่เราได้เงินจากการไปรับจ้างก็ซื้อ
ครับ
ก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันที่ซื้อมือสองบอกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์คันนั้น
2,600ครับ
โอ้โหแล้วตรงหนึ่งก็ใช้คันนั้นในการไปรับจ้างทั่วใครว่าไปไหนก็ไป
ครับ
ก็ค่าแรงนี่ไม่ได้เกี่ยงแล้วแต่เขาจะให้
ครับ
แล้วบ้านที่ตรงเหน่งอยู่ทุกวันนี้มันใครทำอ่ะตรงเหน่งทำเองเหรอหรือไง
ทำเองครับ
โอ้โหตรงเหน่งทำเองเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพนะฮะบ้านตรงเหน่งให้ดูนะครับก็ตรงเหน่งก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะฮะตั้ง20 ปีแล้วเนาะ
ครับ
20 ปีตอนนี้ก็อายุ42นะครับ ก็ตรงเหน่งคิดว่าตรงเหน่งมีความสุขดีไหม
ดีครับ ดีครับ
ทำไมมันมีความสุขอ่ะมันยังไงบอกได้ไหมว่าความสุขของตรงเหน่งนี่มันคืออะไร
ความสุขเหรอครับ ก็อยู่กับธรรมชาติลมเย็นอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็รับจ้างทำงาน
แต่
ก็อยู่ได้ครับ
ก็ตรงเหน่งไม่มีหนี้สินด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตรงเหน่งนี่ถือว่าสุดโชคดีก็ชีวิตก็ไม่ได้ คิดอะไรเยอะก็คือวันๆก็ไปรับจ้างอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
ครับ
มีกินก็ทำกินเห็นได้บอกว่าจะปลูกผัก
ครับ ก็ปลูกอยู่ครับ ปลูกผักสวนครัวนี่แหละ
เพราะว่าคือถ้ามีผักตรงหนึ่งก็เอาผักมาประกอบอาหารกินได้เลย
ใช่ครับ
หุงข้าวอ่ะใครหุง
ผมกินเองครับ
หม้อยังไงเป็นยังไงไฟฟ้าหรือไง
ครับ ก็ต้อง 2 อย่างครับ หม้อไฟฟ้า
เอาไฟฟ้าด้วยหม้อเตาดินด้วย
ครับ
อ๋อ ก็ตอนเช้าก็มีใครมาจ้างงานตรงหนึ่งก็ ไปรับจ้าง
ครับ
ตอนเย็นก็กลับไปทำกับข้าวกินเอง
ครับ
แล้ว ตรงเหน่งเข้าใจคำว่าพอเพียงไหม
เข้าใจครับ
พอเพียงมันคืออะไร
ถ้าพอเพียงก็คือว่า ถ้าเราหามาได้มีเท่านั้นก็กินเท่านั้นนะครับ
อืมหามาได้แค่ไหนก็ใช้เท่านั้น
ครับ
ไม่เกินนั้นไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่เกินนั้นครับ
อยากได้อะไรบ้างไหมในชีวิตนี้ที่ฝันว่าอยากได้เนี่ยอยากได้อะไร
ไม่มีอะไรครับเอาแค่นี้แหละครับ พอแล้วครับ
ตรงเหน่งใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่แถวไหน
อยู่แถว สีลมครับสีลม
โอ้โหอยู่สีลมนะครับก็มีเพื่อนๆอยู่กรุงเทพเยอะแยะมากมาย
ครับ
ไม่ได้กลับไปกี่ปีแล้ว
20 ปีครับ
โอ้คิดว่าจะกลับไปไหม
ก็ไม่ได้กลับไม่ใช่ก็ไม่ได้คิดนะครับ
อ๋อคือญาติยังมีอยู่ไหมอยู่
ก็ติดต่อกันครับติดต่อครับครับ
โอ้ติดต่อกันอยู่ ตรงเหน่งมีโทรศัพท์ด้วยไหม
ครับ
โอ้ ก็ยังได้ติดต่อกับญาติอยู่ แต่ก็ตรงเหน่งก็ชอบและชอบอยู่แบบนี้ ก็คือตื่นเช้ามาก็ไปรับจ้าง ทั่วไป งานก่อสร้างก็ทำใช่ไหม
ได้ครับ
งานไม้งานปูนได้หมด นะครับนี่คือเป็นแรงงานคนหนึ่งนะฮะของที่นี่นะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาคุยนะครับกับเพื่อนๆมิตรๆเนี่ยฮะกับผู้คนนะฮะที่แม้แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างที่ในเรื่องของโอกาสในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของสถานะต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เราเหมือนกันก็คือเราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับตรงเหน่งนี่ยังดีกว่าผมนะผมยังมีหนี้สิน <laughs> เยอะแยะมากมายแต่ตรงเหน่งไม่มีหนี้เลย โอ้โห นะครับ เคยมีแฟนไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีคือเป็นชีวิตโสดเลยแล้ว
ครับ
คิดจะมีครอบครัวไหม
ยังไม่ได้คิดครับ
เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตามไปที่บ้านตรงเหน่งว่าตรงเหน่ง กินอยู่แบบไหนอย่างไรนะครับก็นี่ก็ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะฮะก็หลากหลายนะฮะก็ที่จะนำมาแชร์นำมาเล่านะครับให้พี่น้อง ได้เห็นในหลายๆด้านนะฮะในหลายๆด้านของมนุษย์เรานี่แหละ นะครับมนุษย์เราเนี่ย ก็ ไปรับจ้างก็ไม่ได้เรียกร้องค่าแรงสุดแล้วแต่เขาจะให้ กี่โมงกี่ยามก็แล้วแต่เขาจะพาเลิก
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยแล้ว มีงานทุกวันไหม
ก็บางครั้งก็มีทุกวันนะครับบางครั้งก็เว้นบ้าง3 วัน 4 วัน เว้น3 วัน 4 วันได้ทำที
แต่พี่เห็นว่าใครขาดแรงงานนี่ก็ต้องเรียกตรงหนึ่ง
ครับ
งานอันไหนที่คนอื่นเขาไม่ได้ไปทำเนี้ยตรงหนึ่งก็ทำหมดงานขุดปุ๋ยคอก ไปเทในนาไปสวน งานล้อมรั้ว
ครับ
งานขนฟืน
ครับ
ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยวันนี้ก็มีโอกาสนะฮะตรงเหน่งได้มาช่วยงานของผมทำคอกวัวนะครับก็ เล่าผ่านพี่น้องฟังนะครับขอฝากขอบคุณนะฮะทุกท่านเลยที่ติดตามนะครับผมก็จะมีโอกาสผมก็จะนำบุคคลต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ได้คุยกันผ่านทาง YouTube นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องดอกป่ากาเปยตรงเหน่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ